ปลาแดดเดียวแม่มณี สูตรต้นตำรับ กรอบยันหาง สั่งได้แล้ววันนี้ตามลิงก์ด้านล่าง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ ท่านผู้ฟังคะในทุกๆประเทศนะคะ ก็มักจะมีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางสิ่งเนี่ยอาจจะดูธรรมดาสำหรับคนในท้องถิ่นนะคะ แต่ในสายตาของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ มันก็กลับกลายเป็นเรื่องที่น่าทึ่งและก็น่าจดจำนะคะ จนบางครั้งเนี่ยพวกเขาก็ต้องหยิบมือถือขึ้นมาบันทึกภาพนะคะ แชร์ออกไปให้โลกได้เห็น และประเทศไทยของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มักจะสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่มาเยือนเสมอนะคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะพาท่านผู้ฟังนะคะ ไปฟังสามมุมมองจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่พวกเขาเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับประเทศไทยในแบบที่พวกเขาเนี่ยได้มาสัมผัสด้วยตนเองนะคะ บางเรื่องเนี่ยก็อาจจะทำให้เรายิ้มนะคะ บางเรื่องอาจทำให้เราภูมิใจนะคะ และบางเรื่องก็อาจจะเป็นมุมใหม่ๆที่เราอาจจะยังไม่เคยสังเกตกันมาก่อนค่ะคลิปแรกที่อาจจะหยิบมาพูดถึงวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องแปลกในไทยนะคะสำหรับชาวต่างชาติเลยก็ว่าได้อย่างที่หลายๆคนรู้นะคะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีปั๊มน้ำมันเอาไว้ให้บริการผู้ที่ขับขี่รถนะคะบนท้องถนน แต่ว่าในการบริการลูกค้าของแต่ละประเทศนั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ในต่างประเทศโดยเฉพาะทางฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะเป็นแบบ self-service นะคะ ขณะที่ประเทศไทยบ้านเราเนี่ยก็จะมีพนักงานคอยบริการเติมน้ำมันให้กับลูกค้า แต่ว่าแต่ว่าในบางพื้นที่เนี่ยก็อาจจะมีปั๊มที่เป็นแบบ self-service เช่นกันค่ะ ที่พบได้น้อยมากๆในไทยนะคะ เท่าที่อาจจำได้เนี่ยก็เคยเจอปั๊มแบบนี้ในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่เราเนี่ยจะต้องเดินไปจ่ายเงินก่อนนะคะ แล้วก็เดินกลับมากดหัวจ่ายเติมเองค่ะ เอาละค่ะ มากันที่คลิปวันนี้ค่ะ เป็นคลิปจากบน TikTok นะคะ ของหนุ่มต่างชาติ ชาวเยอรมันคนนี้ค่ะเยอรมันฝรั่ง หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะคะ ที่เหมือนว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาก็จะมีครอบครัวนะคะ เป็นคนไทย คลิปนี้เองตัวเขาเนี่ยก็ได้แวะมาที่ปั๊มน้ำมันสีฟ้าสาขาหนึ่งในประเทศไทย เพื่อที่จะแวะซื้อของนะคะ เขาก็ได้หยิบมือถือมาบันทึกนะคะ บรรยากาศปั๊มในไทยนะคะ พร้อมกับบอกว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเมื่อคุณแวะมาเติมน้ำมัน คุณไม่ต้องลงมาเติมเอง จะมีพนักงานเติมให้ และที่ปั๊มน้ำมันในไทยเนี่ยคุณจะได้พบเจอกับร้านสะดวกซื้อแบบนี้อยู่เสมอ ที่สำคัญในปั๊มแบบนี้เนี่ยคุณสามารถหาอาหารอร่อยๆได้เช่นกัน นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีร้านสะดวกซักไว้ให้บริการด้วยค่ะ ก่อนจะพาไปดูห้องน้ำสาธารณะตามปั๊มในไทยนะคะว่ามันสะอาดมากๆ ถึงแม้ว่าในระหว่างวันนี้นะคะ จะมีผู้ที่มาแวะใช้บริการอยู่เรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ยังคงสะอาดอยู่เสมอนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจเขาบอกว่าก็คือร้านกาแฟในปั๊มนะคะ ที่ก็จะมี มุมสวยๆให้นั่งพักดื่มกาแฟนะคะ ซึ่งสำหรับเขาแล้วเนี่ยปั๊มน้ำมันในประเทศไทยนั้นมันช่างดูคลาสสิกมากจริงๆค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่ปั๊มน้ำมันธรรมดานะคะ แต่ว่ากลับมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแทบจะครบครันเลยทีเดียว และปั๊มน้ำมันบางแห่งนะคะ ก็อาจจะมีที่พักให้บริการสำหรับผู้เดินทางค่ะ คลิปนี้นะคะแอดก็หยิบเอาคอมเมนต์มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะเขาก็บอกว่าห้องน้ำเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับคนไทย ห้องน้ำต้องสะอาดแล้วก็หอมอยู่เสมอ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าในฐานะคนขับรถบัสที่ต้องพึ่งห้องน้ำสาธารณะ ฉันหวังว่าจะพบห้องน้ำที่สะอาดแบบนี้ในเยอรมนีส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะเข้ามาบอกว่าในฐานะคนไทย ผมอยากจะบอกว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ดีที่สุดในโลก แต่ว่าในโลกนี้ไม่มีประเทศใดที่เหมือนประเทศไทยอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือว่าวัฒนธรรมก็ตาม และคอมเมนต์นี้ค่ะที่เข้ามาบอกว่านั่นคือเหตุผลที่ฉันรักประเทศไทย จุดพักรถหรือสถานีรถไฟที่เยอรมันไม่มีอะไรแบบในไทยหรอก นี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนนะคะ มาต่อกันที่อีกคลิปค่ะ เป็นเรื่องราวของคลิปสั้นๆนะคะ จากบน TikTok ที่ถูกโพสต์โดยผู้ใช้งาน TikTok รายนี้ค่ะ Atem in the Asia นะคะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางไปเที่ยวในหลายๆประเทศนะคะ ฝั่งเอเชีย ครั้งนี้เนี่ยเขาก็ได้เดินทางเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยค่ะ โดยหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาก็เดินทางไปตามแลนด์มาร์คที่น่าสนใจต่างๆนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีสวนลอยฟ้านะคะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของคนกรุง อยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คหรือว่าเซ็นทรัลดุสิตนะคะ ซึ่งแอดเนี่ยก็เคยหยิบเอามาพูดถึงนะคะไปแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นภาพมุมสูงนะคะ จากสวนลอยฟ้าที่มองลงมาเนี่ยก็จะเห็นความสวยงามของสวนลุมพินีด้านล่างนะคะ มองเห็นรถไฟฟ้า แล้วก็ความศิวิไลซ์ของเมืองหลวงแห่งนี้นะคะ ที่ล้อมรอบไปด้วยตึกสูงนะคะ และถนนที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายของยานพาหนะนะคะ ความสะดวกสบาย ความทันสมัยนี้เองนะคะทำให้ชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยถึงกับต้องติดแฮชแท็กเอาไว้เลยนะคะว่านี่คือประเทศไทยจริงๆหรอ เขาพูดต่อว่ามันเป็นเมืองที่มีความหลากหลายมากๆ แล้วก็เต็มไปด้วยความสวยงามที่น่าทึ่งนะคะ ช่วงเวลาที่เขาไปนั้นเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าเหมือนนักท่องเที่ยวเนี่ยจะน้อยกว่าวันที่แอดเดินทางไปนะคะ แอดจึงไม่ได้เดินไปชั้นบนสุดนะคะ เนื่องจากว่าเบียดเสียดเกินไปนะคะ ประกอบกับดินฟ้าอากาศก็ไม่ได้เอื้ออำนวยมากนักนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะผู้คนก็จะเดินทางมาเยี่ยมชมมากมายนะคะ ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ทั้งยุโรปและเอเชีย แต่ว่าต้องยอมรับนะคะว่ารูปแบบของสวนแห่งนี้เนี่ยสวยงามแล้วก็เหมาะสำหรับสายเซลฟี่อย่างยิ่งค่ะ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเนี่ยแอดก็อยากแนะนำให้ลองไปเดินเที่ยวดูสักครั้งค่ะคลิปนี้เองนะคะ ก็มีผู้ที่ได้ชมคลิปเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้นะคะ อย่างคอมเมนต์แรกเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นของข้างบ้านนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าประเทศอันตราย แล้วก็แปะภาพเหตุการณ์ดินทรุดที่ถนนสามเสนเอาไว้ค่ะ ซึ่งคอมเมนต์นี้เองนะคะ ก็มีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแทนคนไทยนะคะว่าทุกๆที่มันก็อันตรายหมดนั่นแหละ ประเทศของคุณก็ด้วย แล้วก็คุณมาจากประเทศนี้ใช่ไหม อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ก็เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้เช่นกันว่า มันก็ปกตินะในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็ยังเป็นคอมเมนต์ปั่นของข้างบ้านที่เข้ามาบอกว่าระมัดระวังแผ่นดินไหวด้วยนะก่อนจะแปะรูปของที่เกิดขึ้นณบริเวณถนนสามเสนนะคะคอมเมนต์นี้เองก็เช่นกันนะคะมีชาวต่างชาติเข้ามาตอบกลับแทนคนไทยว่ามันเห็นชัดเจนว่าเป็นหลุมยุบไม่ใช่แผ่นดินไหว เจ้าของเมนที่คาดว่าน่าจะเป็นข้างบ้านเนี่ยนะคะก็เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้เอาไว้ว่าโอ้ขอโทษทีนะมันเป็นดินแดนที่ถูกน้ำท่วมก่อนจะแปะรูปของเหตุการณ์น้ำท่วมในหล่มสักนะคะที่ผ่านมาแน่นอนว่าหนุ่มต่างชาติเนี่ยเขาก็ตอบกลับคอมเมนต์ของข้างบ้านคอมเมนต์นี้เช่นกันค่ะว่ามันก็เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันในประเทศของคุณนะก่อนจะแปะรายละเอียดข่าวเกทับกันไปค่ะก็ต้องบอกว่าไม่ต้องให้ถึงมือพี่ไทยนะคะเปลี่ยนบรรยากาศมาที่คอมเมนต์ต่อมานะคะที่เขามาบอกว่าขอโทษนะก็คงจะมีแค่ในกรุงเทพแหละสำหรับวิวแบบนี้แต่ว่าภูมิภาคอื่นๆของไทยเนี่ยไม่เหมือนกับกรุงเทพซึ่งคอมเมนต์นี้นะคะแอดก็มองว่าถึงแม้ว่าภูมิภาคอื่นๆเนี่ยจะไม่เหมือนในกรุงเทพแต่ว่าแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็มีความสวยงามแล้วก็เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะแม้จะไม่ได้มีความเจริญเท่าในกรุงเทพนะคะหรือว่ามีตึกสูงใหญ่แต่ว่าก็ยังมีธรรมชาติสวยงามนะคะให้ได้ออกไปพักผ่อนหย่อนใจกันค่ะและเชื่อว่าเป็นความสวยงามแบบที่ในกรุงเทพเนี่ยก็ไม่มีเช่นกันค่ะมาปิดท้ายกันด้วยคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ถูกส่งต่อเรื่องราวโดยหนุ่มคนนี้ค่ะ Nomad Soros นะคะหนุ่มต่างชาติอีกคนที่เขาเนี่ยก็มีแฟนเป็นสาวไทยค่ะคลิปนี้เขาก็ออกมาแชร์นะคะบรรยากาศประเทศไทยตอนกลางคืนค่ะลงบน TikTok เพื่อโชว์ว่ามันมีความศิวิไลซ์สวยงามแล้วก็ปลอดภัยมากแค่ไหนนะคะเมื่อท้องฟ้าเนี่ยเริ่มมืดลงแล้วแสงไฟหลากสีสันก็เริ่มเข้ามาแทนที่นะคะซึ่งสถานที่เหล่านั้นเนี่ยเขาก็รวบรวมนะคะมาจากหลากหลายจังหวัดในประเทศไทยไม่ใช่แค่ในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพเท่านั้นแต่ว่าก็จะสังเกตนะคะว่าสถานที่เหล่านั้นเนี่ยเป็นแหล่งชุมชนนะคะที่มีผู้คนพลุกพล่านนะคะหากว่าเป็นต่างจังหวัดนะคะในพื้นที่ที่เป็นไร่นานะคะสวนเนี่ยก็อาจจะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการออกมาเดินยามค่ำคืนนะคะโดยในคลิปเนี่ยเขาก็ขึ้นเป็นข้อความเอาไว้นะคะว่าการเดินเล่นในประเทศไทยยามค่ำคืนเมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดลงเราจะต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นกว่าปกตินะคะแต่สำหรับเขาแล้วเนี่ยพูดตรงๆเลยก็คือว่าในประเทศไทยเรารู้สึกปลอดภัยมากกว่าในประเทศที่เราเนี่ยเดินทางจากมานะคะการหยิบมือถือขึ้นมาใช้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นผู้คนที่นี่เนี่ยก็เป็นมิตรมากๆเต็มไปด้วยสีสันอันสว่างไสวของแสงไฟนะคะเขาพูดต่อนะคะว่าคนไร้บ้านที่นี่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เข้ามายุ่งกับผู้อื่นมากจนเกินไปนะคะแถมยังมีร้านสะดวกซื้อที่เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยนะคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีร้านอาหารริมทางมากมายแค่อาจจะต้องระวังสุนัขนะคะในบางพื้นที่ที่เปลี่ยวนะคะก็อาจจะเป็นปัญหาของหลายๆคนนะคะรวมถึงคนไทยด้วยเวลาที่จะต้องเดินผ่านกลุ่มสุนัขนะคะที่พร้อมใจกันหันมาสบตาคุณนะคะเหมือนกับกำลังจะถามว่ามาเล่นวิ่งแข่งกันไหมนะคะก็ อาจมีลังเลกันบ้างนะคะว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีนะคะ เป็นการย้ำเตือนนะคะว่าแม้ว่าจะมีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นช่วงนี้นะคะ เหมือนเป็นบททดสอบใจนักท่องเที่ยวนะคะว่ามีความเชื่อมั่นต่อประเทศไทยมากแค่ไหนซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงนะคะเชื่อมั่นในประเทศไทย แล้วก็มองว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะ เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นกับประเทศอื่นๆ เช่นกัน เมื่อชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ยังดูปลอดภัยกว่าอยู่ดีนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะแอดก็เอาคอมเมนต์มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเช่นกันค่ะ คอมเมนต์แรกเนี่ยนะคะก็บอกว่าบางสถานที่เนี่ยก็ไม่อยากให้เดินตอนกลางคืนนะคะ ประเทศไทยมีคนดีเยอะแต่ว่าคนไม่ดีเนี่ยก็มีค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะเข้ามาบอกว่าอย่างไรก็ตามคุณเป็นชาวต่างชาติ โปรดระมัดระวังอย่าออกไปคนเดียวแล้วก็อย่าไปที่มืด ประเทศไทยปลอดภัยแต่ก็ไม่มีใครสามารถรับประกันได้ ส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะบอกว่าระวังสุนัขจรจัดในพื้นที่ห่างไกล ควรแนะนำว่าให้ใช้ไม้ คอมเมนต์นี้ค่ะที่เข้ามาบอกว่าเดินตอนกลางคืนในประเทศไทย คนไม่เท่าไหร่ ระวังแค่หมาอย่างเดียว มันชอบไล่กัด ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะที่บอกว่าประเทศไทยอันตรายสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนัก เพราะว่ามีของกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเอกฉันท์มากๆในเรื่องของการที่ต้องระมัดระวังนะคะ แม้ว่าจะปลอดภัยแค่ไหนแต่ว่าก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ดีค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่หยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคลิปต้นฉบับด้วยนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับนะคะ สามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตหลังข้อมูลในคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังกันเสมอมานะคะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินแล้วก็ทีมงานนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ